มึงขับยังไงมึงไม่เห็นเหรอมึงถอยมาเหยียบทันตะวันอ่ะมึงจอดหาผู้ปกครองมึงเหรอ
เออ ไม่เห็น โอ้ยหนูก็จอดแป๊บเดียว
สายตามึงเป็นอะไรมึงเสียสมดุลหรือไง
โอ้ยหนูจอด
มึงจอดทำไมกูถามจริงมึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นทันตะวัน
ไม่เห็นพี่
ยอกย้อนย้อนสอนซะด้วยมึงขับรถยังไงกูถามจริง
เกียร์ดีเดินหน้าเกียร์อาถอยหลังค่ะ
โอ้ขอบใจมากจะไปสอบใบขับขี่พอดีกูเป็นไมเฟนมึงหรือไง
โอ้ยพี่ก็ใจเย็นๆ
มึงลงมามามึงทำของกูเสียหายเนี่ย แม่งครึ่งไร่เลยมั้งเนี่ยมึงถอยมาเนี่ยมึงมามึงลงมามาดวลกับกูคนละกระบอกมา
โอ้ย หนูหนู ข้าวหลามแล้วค่ะพี่
ไฟฉาย มึงมีผัวหรือยังเนี่ยมึงไปตามผัวมาดวลกับกูไป
ก็หนูเข้าผิดซอยหนูจะออกจากซอยหนูจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะพี่สุดหล่อ
ถึงร้ายก็รักนะเกเรยังไงก็รักนะหน้าตาเป็นตัวกำหนดเทวดาเขียนบทยังไงกัน
หลงซอย
ใช่
เอาจริงๆพี่ก็ไม่ใช่เจ้าของที่ดินหรอก
อ้าวแล้วพี่จะ
พี่จะมาเทสมอไซค์พอดีไงเห็นรถมันจอดเปิดไฟเลี้ยวขวางอยู่
อ๋อ อ๋อหนูก็นึกว่า
พี่อยากใช้ถนนไงพี่ก็เลยเฉิดฉายสักนิดนึง
อ๋อหนูก็นึกว่าทานตะวันพี่
อืมหลงซอย
ใช่ค่ะพี่
ร่างกายไม่ค่อยถูกซอยอะดิ
<laughs> ใช่ค่ะพี่
อืมพี่นี่อยากจะอาสาจริงๆ
อืม
แล้วจะไปไหนจะไปไหน
จะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะพี่
น้ำมันไอ้ที่ถืออยู่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะพี่
โอ้น้ำมันเครื่องอีเดมิสึโอ้ยพี่ก็ใช้อยู่สั่งเคาะร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่มีรถอยู่สามคันพี่ก็ใช้ทุกคันแหละน้ำมันเครื่องอีเดมิสึแกล่งไปให้สุดลุยไปทุกเส้นทางโอ้โหเป็นไงท่องสโลแกนแม่นเลยเรามันแฟนพันธุ์แท้ใช้ประจำฮะประจำเดือนนะ <laughs> ก็หมายถึงเปลี่ยนทุกเดือนแหละค่ะอย่าไปคิดทางนั้นนะครับพี่ไม่ใช่คนแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แสดงว่าพี่ใช้ประจำ อ๋อ ค่ะ เอาค่ะได้ อ่าค่ะ
ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะคือพี่เข้าใจว่ามาครั้งแรกด้วย
ค่ะ ครั้งแรกค่ะ
อือหือก็คือทางนี้ทำให้น้องหลง
ค่ะ
แต่มีทางไหนบ้างอะ ที่จะทำให้เราได้คบกัน
แต่หนูมีผัวแล้วดิพี่
ก็อ้ายเป็นคนแบบนี้เป็นคนบ่ดีบ่สมศักดิ์ศรีก็คนดีๆจังเศร้าไอ้มันบ้านนอกบ่ทันสมัย
มึงรีบใส่เกียร์ อาร์ แล้วเดินหน้าไปเลยนะ